บ้านนายทวีศักดิ์ครับบุคคลไร้ที่พึ่ง ไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มี บ้านมืดสภาพความเป็นอยู่นี่มืด ที่นอนครับ นี่คือที่นอน เอ๊ะแต่แต่ว่าเคยมีไฟฟ้านะเนี่ยเนี่ยมีเบเกอร์ด้วย แล้วไฟฟ้าไปไหน นี่สภาพห้อง ไปดูมีห้องน้ำหรือเปล่า เอาทางไปห้องน้ำ สภาพบ้านสภาพห้องครัว นี่ห้องครัว ห้องน้ำ น้ำไม่มีใช้ หลังคาไม่มี ห้องครัวไม่มี แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร นี่สภาพห้องครัว
แบบนี้
สภาพบ้าน
เป็นอะไรหายใจไม่ออกก็เลยเอาผ้าห่มมาให้แก แล้วไฟก็เอา
ครับก็วันนี้พบนายทวีศักดิ์จักรีพลอายุหกสิบหก อยู่หมู่ที่สองตำบลหาดพันไกรซึ่งได้รับแจ้งจากดาบสัญญาว่าพบบุคคลไร้ที่พึ่งนะครับวันนี้เรา ประธาน ซี เอส อาร์ ชุมพรพร้อมด้วยพมจ.แล้วก็นายกหาดพันไกรแล้วก็กำนันแล้วก็ มี อบต.นะครับลงมาเยี่ยม นะครับก็พบสภาพบ้านคือไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีประปาห้องน้ำก็ไม่มีหลังคาแล้วก็ไม่มีห้องน้ำด้วย ลาดไม่ได้นะครับแล้วก็ห้องครัวก็ไม่มี ก็เลยงงว่านายทวีศักดิ์ใช้ชีวิต มาแบบไหนยังไงมั่งขอสัมภาษณ์เพื่อนบ้านหน่อยเล่าเรื่องราวหน่อยนึง
เขา เวลาเขาหิ้วก็เขาถือถ้วยไปที่บ้านแหละแต่ว่าวันละครั้งเดียวเขาก็เกรงใจ
จ้ะ จ้ะ ครับ
ถึงถ้าไม่งั้นเขาก็นอนอยู่พันนี้แหละ
อ๋อกินวันละครั้ง
กินวันละครั้ง บางทีก็ได้ให้มาแล้วก็ยัดไปให้ตอนเย็นสักนิดนึงเขาแบ่งไว้ของเขาเอง
อืม จ้ะ
น่าสงสาร
น่าสงสารนะ
ค่ะ
แล้วพอมาจอลงมาช่วยอะไรบ้างวันนี้
ค่ะในส่วนของพมจนะคะก็จะช่วยเบื้องต้นนะคะก็จะช่วยเป็นเงินสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉินค่ะ สามพัน บาทนะคะและในขั้นตอนต่อไปก็จะดูแลเรื่องสภาพที่อยู่อาศัย ให้กับคุณลุงทวีศักดิ์นะคะเป็นก็เดี๋ยวจะประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะในการที่จะมาช่วยเหลือในปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้คุณลุงให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ จะประสานรพสตเกี่ยวกับสุขภาพของคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ในการที่ว่าแกมีโรคประจำตัวนะคะ
อืม
แล้วก็จะติดตามเป็นระยะระยะไปค่ะ
ครับ นายกนายกดูแลยังไงต่อ
นะครับผมก็จะรับเรื่อง จากคมจนะครับ
ครับ
จะมาดูแลต่อจะประสานช่วยหา
ครับ ไฟฟ้าไฟฟ้าได้ไหมฮะ
ครับช่วยช่วยหาไอ้เงินมาช่วย เกี่ยวกับไฟฟ้าการเป็นอยู่
ประปาด้วย
ครับประปา
ห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะ
ครับ
ตอนนี้นะครับไอ้ทางคบจก็ มีนโยบายให้กับปกครองส่วนท้องถิ่น ดูแลแต่พอดีนะครับทางอบต ก็ได้ประชาคมตามขั้นตอนนะครับตำบลหาดบางไกรก็ยังมีอีกหลายหลังนะครับที่ รอ การช่วยเหลือ
อืม
จากหน่วยงานต่างๆนะครับผมก็จะประสาน เร่งด่วนให้ครับ
อืม
เมื่อผ่านเลย เดี๋ยว
วันนี้สงวนยางยนต์นี้สงวนนำถุงยังชีพมามอบให้นะครับพวกเรานำน้ำดื่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ มอบเงินให้ สองพัน บาทเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น โอเค สองพัน บาท หลับไหม
ผลครับ
อ๋อมีดาบตำรวจสรายุทธบริจาคมา สามพัน บาท
ป้า
อืม
อยาก ต่างสาม
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจนะเพราะว่า นายกพมจ กำนัน นะทุกคนบอกว่าเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนหลังคาให้ สร้างห้องน้ำให้ทำห้องครัวให้แล้วก็เดี๋ยวจะมีเงิน เอ่อ เข้าบัญชี มาช่วย นะครับ ทำให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น บ่าวอ้นดีใจนะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับว่า สังคมก็ยังอยู่ด้วยความยากลำบากส่วนที่อยู่ก็ให้กำลังใจกันสู้กันนะครับก็ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย